สวัสดีครับรอคน หนึ่งคนที่เข้ามา สอง สวัสดีครับทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมกันมองตรงนี้ด้วยเพราะว่ากันมองจอที่อ่านคอมเมนต์ทุกคนด้วยนะครับแล้วก็จะพยายามจะมองทุกคน เข้ามาครับโอ้โห เป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้ทุกคนวันนี้นะครับ วันนี้กันจะมาไลฟ์นะครับแต่ว่ากันจะมาไลฟ์กับ Baby Bright นะครับเพราะว่ากันเนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ Baby Bright นะครับก็เลยอยากจะมาบอกสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะครับว่าช่วงนี้นะครับใครที่อยู่บ้านนะครับแล้วไม่ได้ช้อปปิ้งแล้วตอนนี้ใครแบบว่า work from home อยู่ก็สามารถว่างๆนะก็สามารถเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับก็วันนี้กันมีลิปดีๆนะครับมาบอกทุกคนเพียบเลยครับเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วงนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่บ้างครับได้ช้อปปิ้งกันบ้างหรือเปล่าถ้าไม่ได้ช้อปปิ้งแล้วอยากมีปากที่สุขภาพดีแล้วสีสวยๆนะครับก็อย่าลืมนี่ครับ Baby Bright อยู่ข้างหลังกันเต็มไปหมดแล้วก็ข้างหน้ากันด้วยครับ Baby Bright ทุกคนสามารถคุยกับกันได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวกันเหงา กันกลัวเหงา โอเค ตอนนี้กี่คนแล้วครับ
ตอนนี้16,000แล้ว
16,000โอเคก็ทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากๆนะครับแต่ว่าวันนี้กันก็มีสิ่งดีๆที่อยากจะมาบอกทุกคนด้วยนะครับเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นเนี่ยกันจะแนะนำลิปนะครับนี่เป็นลิปนะครับนี่ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับคือลิป Baby Bright Plankton Matte Cushion Lip and Moist Tint นะครับตัวนี้นะครับคุณสมบัติของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็คือมันดียังไงดีอย่างแรกเลยคือเขามี2หัวนะครับนี่ดูปึ๊บ นี่หัวนี้พอทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยให้มันจะมีแบบว่าความชุ่มชื้นและถ้าคุณอยากได้แมตต์หน่อย ปึ๊บคุณใช้ ด้านนี้ครับ เห็นไหม เวลารีวิวเขาต้องทำแบบนี้ เอ้ย นี่ แล้วก็ ด้านนี้นะครับ สีสันบอกเลยว่า สีสดนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ลุคเนี่ยจะดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ สีสวยมากๆ ใครที่อยากเป็นแบบว่าสาวเกาหลี หรือว่าหนุ่มเกาหลี ถ้าอยากมีสีปากที่สุขภาพดีก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวกันสามารถทาให้ดูเลยได้เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวกันจะลองสีอันนี้เบอร์ 20 นะครับ สะสม เบอร์ เราใช้ด้านนี้ก่อน ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเราก็แค่ tap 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 ลงไป ใช้นิ้วช่วยบ้างก็ได้นะครับ เห็นนิ้ว ใครอยากปากแบบ เบิร์นๆก็เกินมานิดนิดใช้นิ้วเนี่ยค่อยๆค่อยๆเกลี่ยให้มันแบบว่ากระจายตัว
อืมหล่อมากเลยหล่อมาก
เป็นไงครับพี่ เห็นป่ะแค่นี้หน้าเราก็ดูแบบสุขภาพดีที่จริงกันว่าลิปเนี่ยสำคัญมากๆนะเวลากันไปงานหรือว่าเวลาไปที่ไหนหรือว่าตื่นนอนเราต้องเจอคนอ่ะแค่เรามีสีปากที่แบบ
ข้างหลังอะไร
ออกแดงๆเป็นธรรมชาตินิดหน่อยอ่ะมันจะทำให้หน้าเราดูแบบว่าไม่แบบไม่ซีดอะไรเงี้ยก็รู้สึก เห็นไหมครับ ดีเลยอ่ะสีนี้นะครับนี่คือลิปนะครับ Baby Bright Plankton นะครับ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทาง Baby Bright นะครับแล้วก็อีกอันนะครับอีกอันนึงอันนี้ก็ดีไม่แพ้กันนะครับก็คือ Baby Bright MM นะครับลิปเนื้อ matte แต่ว่าไม่แห้งเพราะมีสารสกัดจากน้ำแร่ <laughs> มีสารสกัดนะครับจากน้ำแร่ธรรมชาตินะครับและที่สำคัญเนี่ยช่วยให้ปากของเรานะครับชุ่มชื้นนะครับแล้วอันนี้มันดีตรงที่เขามีนี่ มีแปรงอย่างนี้ให้ด้วยก็คือคุณทา อันนี้ปุ๊บ คุณสามารถเนี่ยปุ๊บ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 จืดทาได้เลยง่ายสะดวกมากๆหรือว่าคุณอยาก create คือสามารถแบบเอาไปผสมสีอื่นก็ได้เมื่อกี้กันปิดผิดด้าน นี่นะครับ แบบใครที่แบบชอบงานละเอียดอะไรเงี้ยเราก็ใช้ด้านแปรงนะครับวาดลงไปตามปากเราได้เลย นี่นะครับนี่คือ Baby Bright MM นะครับ ครับ เมื่อกี้ใครสนใจกันบ้างสนใจแล้วก็กดไปทาง Baby Bright เลยนะครับแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวกันจะมาอ่านคอมเมนต์นะครับว่า แม่หนูใช้ Baby Bright ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วเราใช้หรือเปล่า แม่ใช้แล้วเราใช้หรือเปล่าครับ โอ้ยผม น่ารักขอบคุณนะครับ สนใจครับ สนใจถ้าตอนนี้นะครับ ก็เอางี้ดีกว่าใครที่สนใจนะครับ ใครที่ซื้อมาแล้วด้วยหรือว่ากำลังสั่งซื้อ ตอนนี้เขามีแฮชแท็กนะ เราก็สามารถ กัน Live X Baby Bright นะครับ สามารถบอกหรือว่าแชร์อะไรก็ได้ในนั้นได้เลยนะครับ ก็คือสมมุติว่าใช้ลิปมาแล้วดีมากๆเลย สีไหนสวยก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆในแฮชแท็กนี้ก็ได้นะครับ ปกติพี่กันใช้สีอะไรที่จริงกันใช้เกือบแล้วแต่โอกาสที่จะไปนะครับ แต่ว่าอันนี้คือสีที่เป็นอีกสีหนึ่งที่กันชอบเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเบอร์ 15 มันจะเป็นแบบส้มๆอิดๆ แต่ถ้าเราไม่ทาเยอะมากก็จะเป็นแบบสีแบบปากแบบธรรมชาติ เดี๋ยวกันจะลองทาตรงนี้ให้ดู อุ๊ย อุ๊ย นี่ครับ เห็นไหม อันนี้กันกดไปเข้มหน่อยนะ สมมติให้มันจาง นี่ในโฆษณาที่กันถ่ายของ Baby Bright กันทาตัวนี้นะครับ ใครอยากรู้ว่ากันทาปากกันสีอะไรก็ไปดูได้ อันนี้คือสีปากที่กันทาตอน ในโฆษณา Baby Bright นะครับ คือสีเบอร์ 15 ครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำถามที่คนนะครับส่งกันเข้ามานะครับ ทางกับทาง Baby Bright ว่าอยากจะถามอะไรกันบ้าง เดี๋ยวกันจะ พยายามจะตอบให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ใครที่อยากรู้ก็เข้ามาดูหรือใครที่ว่างๆนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้ พี่กันมีวิธีการรักษาปากยังไงให้ดูสวยเต็มอิ่มขนาดนี้ ที่จริงนะครับ เริ่มจากการ เราก็อย่างแรกเลยเราก็เป็นคนที่แบบว่าชอบทาลิปใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีลิปที่ดีก่อนก็ใช้ลิป Baby Bright เพราะเขามีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ ถ้าเราไปใช้อย่างอื่นนะถ้ามันมีสารอะไรที่ไม่ สกัดจากธรรมชาติเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ปากเราคล้ำหรือดำดูไม่เป็นธรรมชาติก็ได้ เราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วก็ดูทำให้รักษาปากของเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะมีที่เขาเรียกว่าสครับปากนะครับ ก็ว่างๆหรือว่าใครที่ไปหาซื้อได้มันก็จะมีแบบตัวที่แบบเอาไว้ขัด แล้วก็ทาไม่พยายามไม่ทำให้เราปากแห้ง ไม่ทำให้ปากแบบเขาเรียกว่า ปากลอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมุติว่าเวลาเราปากลอกใช่ป่ะ มันก็จะแบบว่าเวลาทาลิปมันก็จะแบบดูเป็นแบบซีดๆอะไรอย่างเงี้ย รับรองว่าถ้าเราคุณทา Baby Bright อ่ะคุณจะไม่เป็นอย่างนั้น แต่ว่าถ้าคุณแบบว่าใช้ลิปที่มันแบบสารสกัดไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่สารสกัดจากธรรมชาติมันจะทำให้มีผลต่อทำให้ปากเราแบบแตกแห้งแล้วก็มันจะเป็นแบบคราบๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาสีมันจะไม่สวยครับ คำถามต่อไปนะครับพี่กันชอบทาลิป Baby Bright สีไหน อ่ะสีนี้คือสีที่กันถ่ายนะครับก็คือเบอร์15อันนี้ก็ชอบแต่เมื่อกี้ก็ได้ลองอันนี้ที่ทาให้ทุกคนดูอันนี้ก็เบอร์20อันนี้ก็ดีครับก็จริงๆก็ดีทุกสีแหละครับก็ลองเอาไปทาแบบว่าบางคนอาจจะอยากดูแบบว่าลุค เขามีหลายสีให้เลือกนะก็อยากให้ทุกคนแบบลองไปดูกัน อยากให้พี่กันแนะนำลิป Baby Bright ที่เหมาะกับเบบีวัยเรียนหน่อยนะครับที่จริงแล้วถ้าเราจะไปโรงเรียนใช่ปะนี่เราหยิบมาได้หมด นี่นะครับโอ้โหมีเยอะมาก เราจะไปโรงเรียนเหรอ อันนี้คิดให้สำหรับคนจะไปโรงเรียนแบบทาแล้วอาจารย์ไม่รู้ว่าทาเฮ้ยทาไปปุ๊บทำไมปากเรามีสีดูเป็นธรรมชาติอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเบอร์11เดี๋ยวลองดูก่อน กันว่า11ก็ได้อยู่นะครับสำหรับแบบถ้า อยากลองให้ดูเดี๋ยวกัน โอเค อันนี้ ลองได้เลยเหลือใส่นิ้วอะไรกันนะครับ ล้างมือเช็ดมือแล้วนะครับ อันนี้เบอร์11สำหรับคนที่ไปโรงเรียนว่ามาดูกันว่าไปโรงเรียนทาเนี่ย ได้ไหมครับ
อันนี้ก็ไปโรงเรียนได้อยู่นะครับ
อันนี้ก็ดูเป็นธรรมชาติเหมือนกันนะกันว่าเบอร์11ได้ครับสำหรับใครที่ไปโรงเรียนนะครับแนะนำวัยรุ่นอยากสดใส แล้วก็หน้าไม่โทรมไปโรงเรียนก็ใช้ Baby Bright เบอร์11กันว่าใช้ได้ ให้ผ่านเลยครับ ผ่านไปเลยโอเคมาต่อไปนะครับ คำถามต่อไป ถ้าหากว่าคุณไม่ได้เป็นนักแสดงอาชีพที่คุณอยากเป็นคืออะไรหรอ เออ โอ้ยยากเลย เพราะว่าที่จริงไม่เคยคิดเลยหรือเปล่าว่าแบบว่าถ้าเราไม่ได้เป็นนักแสดงอยากจะเป็นอะไร ก็คงทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือตอนนี้ชอบเรื่องแบบแฟชั่นอะไรเงี้ยคงเปิดร้านเสื้อผ้าหรือไม่ก็หาอะไรที่เราชอบกันว่าถ้าสมมุติเราทำที่เราชอบอ่ะมันจะทำได้ดีกันก็ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยชอบมากๆโอเคนะครับสำหรับคำตอบ ถ้าคุณจะเลือกหนึ่งคนจากครอบครัว GMMTV เพื่ออยู่ด้วยกัน1สัปดาห์ ใครจะเป็นและทำไม อยู่ด้วยกัน1สัปดาห์ก็คงต้องเป็นปะปีแหละครับ เพราะว่าก็อยู่ด้วยกันมาโอ้โห5ปีแล้วครับ ถ้าจะเลือกอยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็1สัปดาห์ก็คงจะเป็นปะปี เพราะว่ารู้สึกว่าเรารู้จักกันแล้ว สนิทกันแล้ว ไปไหนไปแฟนมีตแล้วก็ไปด้วยกันไปทุกที่ก็กันว่าปะปีสบายใจสุดครับ ก็น่าจะอยู่กับปะปีครับอยากถามว่าสิ่งที่พกติดตัวตลอดขาดไม่ได้เวลาออกนอกบ้านคืออะไรนะครับ ก็ขาดไม่ได้ออกนอกบ้านคืออะไรนะครับ อย่างแรกก็คือกุญแจรถ เพราะว่าถ้าไม่มีก็ออกนอกบ้านไม่ได้ แล้วก็มีแว่นตากันแดดครับ แล้วก็น้ำหอมครับ แล้วก็สุดท้ายก็มีลิปด้วย ลิปที่โอ้โหต้องถามทุกคนได้ ถามยุ้ยซังถามใครก็ได้ว่ากันเป็นคนที่ทาลิปบ่อยมากใช่ ก็คือต้องมีลิปนะครับ ถ้าไม่มีลิปจะรู้สึกเหมือนแบบขาดใจ อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย เติมบ่อยจนเขาบอกว่าหยุดเติมได้แล้ว โอเคครับ มีแพลนจะไปเที่ยวไหนไหมครับ ตอนนี้คำถามนะครับ ก็ยังไม่มีครับ ช่วงนี้ก็ถ้าสมมุติว่าเริ่มกลับมาทำงานได้แล้วก็ต้องทำงานก่อนนะครับ แพลนก็มีในหัวว่าอยากไปไหน อยากไปทะเลครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีครับ มีแค่คิดไว้เฉยๆ ถ้าเปรียบอีกคำถามนะครับ อีกคำถามแล้วกัน ถ้าเปรียบน้องกันกับลิป Baby Bright น้องคิดว่าตัวเองเป็นสีไหนและทำไมจ๊ะ ก็ต้องเบอร์ 15 นี่ไง เพราะว่ามันเป็นสีที่กันถ่าย แล้วก็ใครที่เห็นป้ายของ Baby Bright ใหญ่ๆ สีนี้เลย สีนี้คือสีปากกันเลย ใครที่ยังไม่มีสามารถสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะแล้วก็มีลิปมาแนะนำอีกนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่3นะครับ คือ Baby Bright นะครับ Summer Lip Cheek and Matte Tint นะครับ Limited Edition นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเองนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ เพราะเขาสามารถทาได้ทั้งปากแล้วก็แก้มด้วยครับ แล้วก็คุณภาพนะครับ เทียบเท่ากับ Counter Brand เลย เป็นลิปจิ้มจุ่มเนื้อ matte นะครับ แต่ว่าไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวกันจะลองทาตรงนี้ให้ดู มันจะเกิด อันนี้คือสี Limited Edition นะ คือ ไม่ได้มีมานานแล้วก็ไม่ได้มีบ่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนจองกันอุ้ยอันนี้ถ้าสมมติว่าถ้าผู้หญิงทาก็คือจะเป็นลุคแบบว่า ดูแบบดูดีอ่ะดูแบบ แป๊บนึงนะกัน นี่นะครับลิปตัวนี้นะครับมีส่วนผสมนะครับ จากสาหร่ายทะเลสีแดงนะครับ จากใต้ทะเลลึกนะครับ แล้วก็มีวิตามิน B ด้วยนะครับ ที่คืนความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็คอลลาเจนเนี่ยให้กับริมฝีปากของเรานะครับ ดูแบบว่าสุขภาพดีด้วยนะครับ คือดีมากๆ แต่ว่าสีนี้คือสี limited edition นะครับ เป็นแบบว่า collection แบบ summer เมื่อกี้กันก็พูดมาหมดแล้วนะครับว่ามีลิปอะไรบ้างนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้นะครับวันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆ เพราะว่ากันเนี่ยจัดเซตมาให้ทุกคนด้วย คือกันเนี่ยเป็นคนเลือกเลยว่าทุกคนกันว่า 3 เซตเนี้ยเป็นสีที่ทุกคนสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็กันว่ามีติดตัวคือ safe มากๆ ก็คือเวลาออกไปไหนเจอใคร เราก็สามารถหยิบขึ้นมาทาแล้วก็เอาอยู่แล้วก็รอดตลอดทั้งวันนะครับ ก็คือว่า 3 เซตนี้นะครับ คุ้มมากๆเพียงราคานะครับ ราคาแป๊บนึงนะครับ3เซตอ๋อแป๊บนึงนะครับ กันกำลังงงนะครับ ก็คือมี3เซตมีอะไรบ้างนะครับอ่ะมาดูครับ อันนี้เซตที่ 1 นี่ครับ เซตที่ 1 นะครับ ก็จะมีลิปแพลงก์ตอนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มี MM แล้วก็มี Summer ก็คือมีสี Limited Edition ด้วย แล้วก็มีตัวนี้นะครับคือ Velvet นะครับ อันนี้เซตที่1นะอ่ะเดี๋ยวเซตที่ 1 อันนี้ที่บอกว่าวัยเรียนกันว่าเซตวัยเรียนอันนี้ก็คือคนที่จะไปโรงเรียนหรือว่าทาในชีวิตประจำวันก็คือทานี้ได้เลย เพราะว่าเป็นสีที่กันรู้สึกว่าทาแล้วมันจะ ไม่แบบไม่โดดเด่นจนเกินไป แบบว่าทาแล้วดูเป็นธรรมชาติ นี่อ่ะ3เซตนี้ อ่ะเซตที่ 2 อันนี้ก็จะมีแบบว่าความแบบมีสามารถอาทาเป็นแบบว่าอันนี้สีที่กันในนี้นะครับถ่ายนะครับ อันนี้หรือว่าเราจะแบบว่าเจอเราจะทำให้ลุคเราดูแบบว่า ดูซ่าๆหน่อยนะครับ ก็มีสีที่แบบแดงๆขึ้นมา แล้วก็เปรี้ยวๆอันนี้ก็เป็นแบบสีส้มนะครับ แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับคือเซตที่ 3 นะครับ สีนี้ที่กันทาไปตอนแรก อันนี้ก็ดีดีเลย ก็มีสีนี้นะครับ แต่พิเศษไปกว่านั้นนะครับสำหรับใครเนี่ยที่สั่งนะครับ 250 คนแรกเนี่ยจะมีของแถมไปด้วย ของแถมนั้นคืออะไรใช่ไหมครับ นี่ คือกระเป๋านะครับ เราจะมีถุงผ้าให้ด้วย แล้วก็มีลายเซ็นของกันด้วยนะครับ อันนี้คือลายเซ็นกัน แล้วก็จะมีถุงผ้า ถุงผ้าช่วงนี้ก็ใช้ได้เลย เพราะเราเข้าไปซื้อของแล้วก็ใช้ถุงผ้า นี่นะครับถุงผ้า 250 ท่านแรกเท่านั้นนะครับที่จะได้กระเป๋าใบนี้แล้วก็สมมติเราซื้อเซตนี้เราก็จะได้ตึ้งอันนี้บางลายเซ็น อยู่ในกระเป๋าเราปึ๊บรีบสั่งกันมาเข้ามาได้เลยนะครับก็คือสั่งซื้อนะครับผ่านในเว็บคามาร์ทนะครับโดยรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ลงลิงก์ไว้ให้นะครับหรืออยู่ใน Facebook Fanpage Baby Buy นะครับเพื่อป้องกันการตกหล่นของออเดอร์นะครับใครที่อยากได้นะครับ3เซตนี้ที่กันจัดไว้ให้นะครับก็กดเข้าไปซื้อได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเพียง250ชุดเท่านั้นที่คุณจะได้กระเป๋าใบนี้พร้อมลายเซ็นกันนะครับแล้วก็ลิป Baby Bright ทั้ง3เซตที่กันจัดสีไว้ให้ด้วยว่าเหมาะกับทุกคนแล้วก็รู้สึกว่า เนี่ยในเซตหนึ่งมันจะมีทั้งหมด4สีใช่ไหมก็คือคุณใช้ได้ในหลายๆโอกาสเลยเพียงคุณแค่ซื้อแบบเซตเนี่ย หรือว่าใครอยากได้ ทั้งที่3เซตที่กันจัดไว้นะครับก็สามารถสั่งทั้ง3เซตได้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรา จะมาคุยกับทุกคนด้วย สวัสดีครับ เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดูตอนนี้อาจจะยังไม่รู้ก็คือว่ากันนะครับได้จัดสีนะครับลิปของ Baby Bright มีทั้งหมด3เซตนะครับอันนี้คือเซตที่1นี่นะครับสีตามนี้และอันนี้นะครับคือเซตที่2แล้วก็อันนี้คือเซตที่3นะครับ ใครอยากได้เผื่อคุณแคปไว้ตึ๊บนี่ครับเซตที่1ครับ เซตที่2เซตที่3แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นก็คือที่กันบอกไปนะครับก็คือ250คนแรกนะครับก็จะได้กระเป๋าใบนี้พร้อมกับลายเซ็นกันด้วย จะบอกว่าอันนี้คือลายเซ็นใหม่ด้วยนะครับเป็นที่แรกเลยด้วยที่กันเซ็นลายเซ็นใหม่ไปอันนี้คืออัปเดตลายเซ็นของปีนี้ <laughs> ใครอยากมีอัปเดตลายเซ็นของปีนี้ก็สั่งกับทาง Baby Bright นะครับคุณอาจจะได้กระเป๋าใบนี้ไป
มีคนบอกว่าอยากให้พี่การอ่านคอมเมนต์หน่อย
ได้เลยครับตอนนี้มีแต่คนน้องกันสวัสดีครับทุกคน กันอยากรู้ว่าใครในไลฟ์ของกันที่ดูเนี่ยใช้ Baby Bright กันบ้างใช้ Baby Bright กันบ้างถ้าใครใช้ Baby Bright กดรูปหัวใจสีเขียวอ่ะรูปหัวใจสีเขียวส่งมาก็จะได้รู้ว่าเยอะขนาดไหนหรือว่าใครที่ยังไม่เคยลองใช้เนี่ยก็ลองใช้กันได้เลยนะครับ Baby Bright แล้วก็อย่าลืมนะ แฮชแท็กของกันด้วยนะครับกัน Live X Baby Bright นะครับ สามารถเข้าไปพูดคุยกันในนั้นได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มี3เซตที่แบบว่ากันรู้สึกว่า กันเลือกเลยนะเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้ลองเพราะว่ามันดีมากๆอันนี้เป็นเซตใสๆอันนี้ วัยรุ่นอันนี้วัยรุ่นก็คือว่า3เซตนี้ก็คือดีมากๆ คือคุ้มมากๆเลยเซตนี้นะครับ
หัวใจสีเขียวเต็มเลย
อุ้ยขอบคุณมากๆแสดงว่ามีคนรัก Baby Bright ใช้ Baby Bright เยอะมากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น วันนี้พิเศษจริงๆนะสำหรับ3เซตนี้คือนานๆที่นะครับนานๆทีจะมีแบบว่ามาจัดสีให้เพราะว่ากันรู้สึกว่าที่แบบเลือกมามันน่าทุกคนน่าจะได้ใช้ พร้อมกับกระเป๋าใบนี้ด้วยนะครับ สีนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเมื่อกี้กัน เบอร์อะไรนะ
11ป่ะคะ11
11เหรอครับ11ดีครับเป็นแบบว่าทาไปโรงเรียนได้ ทุกคนครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับทางเดี๋ยวเข้าไปในแฟนเพจนะครับ Baby Bright นะครับทาง Facebook เนี่ยเขาจะมีลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อเป็นการตกหล่นอะไรก็เข้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนนี้วินาทีนี้เลยก็ได้นะครับก็อยากให้ทุกคนมีทั้ง3เซตนี้เลยทั้งกระเป๋าใบนี้ด้วย นี่ลายเซ็นใหม่เลยนะเนี่ย เซ็นที่นี่ที่แรกลายเซ็นใหม่ของกันปกติจะไม่เป็นแบบนี้ แล้วก็3สีนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับก็ฝาก Baby Bright ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากมีริมฝีปากที่สุขภาพดีแล้วก็สีสวยแล้วก็สีคือทาออกมาแล้วดูดีทำให้ปากเรารู้สึกว่าดูสุขภาพดีเวลาเราไปทำงานไปประชุมต้องไปเจอคนหรือว่าไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรามีริมฝีปากที่สวยแล้วดูสุขภาพดีก็มันจะดีมากๆเลยนะครับก็ฝาก Baby Bright ไว้ด้วยนะครับ อีกแป๊บนึงกันจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวกันจะรอดูทุกคนนะครับในแฮชแท็กนะครับว่า ใครได้สั่งแล้วบ้างหรือว่าใครที่ยังไม่เคยใช้ Baby Bright เลยแล้วอยากจะมาลองใช้นะครับก็อย่าลืมนะครับรีบๆสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ จะไปแล้วนะครับทุกคน ทุกคนอย่าลืมสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับ Baby Bright นะครับ250 คนแรกนะครับจะได้ถุงผ้าพร้อมกับลายเซ็นกันด้วยเป็นลายเซ็นใหม่นะครับฝากด้วยนะครับ ไปแล้วนะเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ